เรื่องผี ด่าผู้หญิง จะอยู่กับพระได้ไง เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณน้าของคุณอาร์ตเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้ว ชื่อว่าคุณแอ๋ว ทำอาชีพครูอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร คุณแอ๋วจะเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีเลย แต่จะเจอสิ่งเหล่านี้อยู่เป็นประจำ ตอนที่คุณแอ๋วได้ไปบรรจุที่กำแพงเพชรใหม่ๆ ไปกับลูกชายคนหนึ่ง และได้ไปหาบ้านเช่าอยู่ จนไปเจอบ้านไม้อยู่หลังหนึ่ง ซึ่งราคาถูกมาก ก็เลยตัดสินใจเช่าและเข้าไปทำความสะอาด ในระหว่างที่เข้าอยู่ จะเริ่มเห็นอะไรแปลกๆ เห็นเป็นคนเดินไปเดินมาภายในบ้าน แต่คุณแอ๋วก็ไม่ได้สนใจอะไร จนพักหลังๆก็เริ่มมาเข้าฝัน เป็นผู้หญิงผมยาว ห่มสบายสีแดง และที่น่าแปลกก็คือ ลูกของคุณแอ๋วก็เห็นผู้หญิงคนนี้ในฝันเหมือนกัน จนหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ มีการมากระซิบข้างหู คุณแอ๋วก็เริ่มจะรู้สึกไม่ดี และเริ่มสังเกตว่าที่กลางบ้านจะมีเสาอยู่ต้นหนึ่ง คนอยู่เก่าได้เอาทองคำเปลวไปติดไว้ทั่วเสา และมีน้ำมันสีดำไหลออกมา คุณแอ๋วก็ฉุดคิดขึ้นมาในใจ เพราะมักจะเห็นผู้หญิงเดินไปเดินมาตรงจุดนี้บ่อยที่สุด และเวลาที่เพื่อนมาเที่ยวที่บ้าน ถ้าเป็นผู้หญิงจะไม่ค่อยเห็นอะไร แต่ถ้าเป็นผู้ชาย เขาจะออกมาให้เห็นแบบจะๆ จนเพื่อนต้องขอตัวกลับบ้าน คุณแอ๋วอยากลองพิสูจน์ดูอย่างจริงๆจังๆ จึงได้ชวนเพื่อนทั้งชายหญิงมาทำอาหารทานกันที่บ้าน แล้วนอนที่บ้านหลังนี้เลย ผู้หญิงจะนอนกันในห้อง ส่วนผู้ชายจะนอนกันที่กลางบ้าน ข้างๆเสาตกน้ำมัน ปรากฏว่าในคืนนั้นช่วงเวลาประมาณตีสี่ เพื่อนผู้ชายบอกว่า มีคนมากระซิบข้างหูว่า ตื่นเถอะ นกร้องแล้ว เขาก็ตกใจแล้วลืมตาขึ้นมา เห็นผู้หญิงผมยาว ห่มสบาย ยืนหน้ามาอยู่ข้างๆหู เพื่อนตกใจมาก รีบลุกขึ้นมาเปิดไฟ และรีบวิ่งไปหาคุณแอ๋วในห้อง แล้วเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง จนเพื่อนของคุณแอ๋วไม่กล้าอยู่ต่อ จึงได้ขอกันกลับบ้านในเวลานั้นเลย คุณแอ๋วจึงได้แน่ใจว่าที่เจอมาตลอดไม่ได้คิดไปเอง ก็เลยหาทางที่จะอยู่กันได้ โดยที่จะไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกัน คุณแอ๋วจึงได้เอาดอกไม้และธูปเทียนมาไหว้ พร้อมทั้งเอาหิ้งพระและพระพุทธรูปมาห้อยตรงเสาตกน้ำมัน แล้วในคืนนั้นผู้หญิงห่มสบายก็ได้มาเข้าฝันคุณแอ๋ว แล้วตะโกนใส่ว่า ผู้หญิงกับพระจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง เช้าวันต่อมา คุณแอ๋วจึงรีบไปเอาหิ้งพระลงมาจากเสา หลังจากนั้นก็จะไม่ค่อยออกมาให้เห็นแบบจะๆแต่จะมากระซิบข้างหู เป็นบางครั้ง ครั้งหนึ่ง ประตูหน้าบ้านซึ่งเป็นไม้แกะสลักได้พังแล้วหายไปบานหนึ่ง คุณแอ๋วจึงพูดออกมาลอยๆว่า จะไปหามาจากไหนได้บ้าง ประตูแบบนี้มาบอกหน่อยสิ คืนนั้นผู้หญิงห่มสบายจึงมาบอกในฝันว่า ให้ขับรถไปซื้อที่โรงไม้แห่งหนึ่งในหมู่บ้านนี้ ตอนเช้าคุณแอ๋วจึงลองขับรถไปดู ปรากฏว่าไปเจอประตูไม้แบบเดียวกันที่ร้านแห่งนั้นจริงๆ แต่คุณแอ๋วก็ยังไม่เชื่อว่า ผีมีจริง และนี่ก็คือ เรื่องราวทั้งหมด